สวัสดีเพื่อนๆและกันยาณมิตรทั้งหลายก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิปฝากกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะครับ ชาวราศีสิงห์ถือได้ว่าเป็นราศีที่หของปีโหราศาสตร์และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของราศีสิงห์ก็คือสิงโตชาวราศีสิงห์เป็นคนที่ค่องแคล่วมั่นใจในตนเองและน่าทึ่งอย่างมากพวกเขาได้รับการยอมรับว่าเป็นนักจัดการที่ดีเยี่ยม ด้วยความสามารถในการเป็นผู้นำและสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นแล้วคนที่เกิดในราศีสิงห์มีลักษณะเป็นผู้นำโดยกำเนิดพวกเขาดูเร้าใจมีความมั่นใจในตนเองอย่างสร้างสารรค์โดดเด่นและยากที่จะต่อต้านพวกเขามักได้ในสิ่งที่เขาต้องการไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือการใช้เวลากับครอบครัวและเพื่อนฝูงอีกด้วย สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับอาจารย์เชื่อว่าทุกท่านที่เห็นหัวข้อคลิปนี้แล้วคงจะสะดุดตาสะดุดใจและสำหรับท่านที่ประสบปัญหานี้อยู่นะครับคงมีความกระตือรือร้นที่อยากจะฟังวิธีแก้ดวงตกแล้วกันนะครับและเช่นเคยนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิป ทำขึ้นมาเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกสำหรับท่านที่มีความเชื่อในเรื่องแบบนี้รับชมรับฟังคลิปนี้ให้จบรับรองว่าท่านจะมีแนวทางในการแก้ไขดวงตกที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับในชีวิตของคนเหล่านั้นจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่ทำอะไรไม่ประสบผลสำเร็จทักอย่าง ทุกอย่างดูติดติดขัดขัดไปหมดเรื่องร้ายๆประดงประรังเข้ามาในชีวิตไม่ขาดสายซึ่งหลายๆคนเรียกสิ่งนี้ติดปากว่าดวงตกนั่นเองนะครับหรือพูดอีกในแง่มุมหนึ่งก็คือว่าบุญเก่าที่ท่านสร้างมานั้นกำลังลดน้อยถอยลงหรือกำลังจะหมดไป สิ่งเหล่านี้มักเกิดขึ้นกับคนที่มีอายุเข้าเป็นจเพศนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนๆของชีวิตและความเชื่อส่วนบุคคลคือในช่วงนี้ช่วงเป็นจเพศนี้เทวดาประจําตัวของเราท่านจะปล่อยให้เรารับกรรมไปนะครับจะไม่ยื่นมือเข้ามาช่วยดังนั้นเรื่องไร้ายๆจึงถาโถมเข้ามาในชีวิตมากมายก่ายกอง จนทำให้เรารู้สึกว่าท้อรู้สึกหมดกำลังใจและคิดกับตัวเองพูดกับตัวเองว่าอะไรมันจะถาถมเข้ามาได้เยอะขนาดนี้และสิ่งที่จะแก้ไอดวงตกนี้ได้ดีที่สุดก็คือในเมื่อคำว่าดวงตกคือบุญเราหมดเพราะฉะนั้นแล้ววิธีแก้ที่ดีที่สุดคือเราก็ต้องทำบุญต้องสร้างบุญสร้างบาร,รมีนั่นเองนะครับ ทีนี้ในการสร้างบุญสร้างบาร,รมีที่อาจารย์จะแนะนําเนี่ยไม่ได้หมายความว่าให้ท่านนั้นเอาเงินไปบริจาคทําบุญอะไรครั้งเดียวในวัน2วันแล้วดวงตกจะหายนะครับสิ่งที่อาจารย์จะบอกก็คือว่าการสร้างบุญนี้คือต้องเริ่มที่จะทําบุญทําทานเริ่มทําสม่ําเสมอเริ่มทําตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับเช่น ฝึกนั่งสมาธิทำใจปล่อยวางเพื่อให้จิตใจนั้นโปร่งโล่งอาจจะนั่งวันละ5นาที10นาทีมันเป็นสิ่งจำเป็นที่ท่านนั้นจะต้องค่อยๆฝึกค่อยๆทำไปนะครับในเบื้องต้นนี้อาจจะไม่ชินนะครับแต่ถ้าทำไปแล้วก็จะเกิดความเคยชินข้อ2นะครับสำหรับท่านใด ที่ทำสมาธินั่งสมาธิไม่ได้ก็ขอให้หาบทสวดมนต์สั้นๆนะครับมาไว้สวดก่อนนอนเพื่อทำให้จิตใจนั้นมีสติมากขึ้นข้อ1กับข้อ2นี้ถ้าทำคู่กันได้ก็จะดีเป็นอย่างมากต้องเริ่มทำทำให้เป็นกิจวัตรประจำวันนะครับแล้วจากดวงตกก็จะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับนะครับ ข้อ3นี่นะครับให้ถือศินห้าให้ได้หรือถ้าศินแปดได้จะดีมากละเว้นจากการทำชั่วนะครับไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่ว่าจะกรณีใดๆทั้งสิ้นและข้อ4นี้ทุกท่านทำได้นะครับคือให้หาโอกาสกินเจนะครับสัก7วัน10วันนะครับพยายามทำให้ได้เพื่อที่จะเสริมบุญสร้างบุญเพิ่มบาร,รมีให้กับตัวท่านเองนะครับ และข้อสุดท้ายข้อ5คือการทําบุญการบริจาคต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบริจาคเงินบริจาคโลงศพบ,บริจาคอะไรก็แล้วแต่เอาที่ท่านสะดวกไม่ให้เดือดร้อนตัวเองนะครับบริจาคโอนเงินบริจาคก,ก็ได้5บาท10บาททุกวันนี้นะครับมีวัดต่างๆนานาที่ต้องการเงินบริจาคนี่เป็นสิ่งที่เราสามารถทําได้และเกิดบุญกุศลอย่างยิ่ง และทั้งหมดทั้งมวลน,นะครับที่อาจารย์กล่าวมาตั้งแต่ข้อ1ถึงข้อ5นี้นะครับไม่ใช่ว่าทำแล้วจะดีขึ้นทันตานะให้ท่านเริ่มทำเริ่มปฏิบัติถ้าทำได้เช่นนี้ต่อเนื่องนะตั้งแต่1เดือนขึ้นไปจะเห็นผลชีวิตจะค่อยๆพลิกร้ายกลายเป็นดีนะครับหรือคนที่กำลังจะเจออะไรหนัหนกๆก็จะมีปฏิหารเกิดขึ้นกับชีวิต เหมือนบุญรักษานั่นเองนะครับสรุปสั้นๆคือคนดวงตกคือคนบุญหมดนั่นเองนะครับวิธีแก้ดวงตกก็คือการทําบุญการสร้างบรารมีให้ตัวเองนะครับการทําบุญเคล็ดลับสําคัญของการทําบุญคือเราต้องทําบุญแบบสม่ําเสมอนะครับท,ทําทีละน้อยบุญบรารมีก็เหมือนร่างกายเราที่ ต้องการการกินอาหารในทุกๆวันนะครับวันละสามมือ้อไม่มีใครกินครั้งเดียวแล้วอิ่มได้ตลอดทั้งปีการทำบุญทำทานก็เช่นเดียวกันนะครับให้ทำทุกวันทำวันละน้อยแค่สวดมนนั่งสมาธิ5นาทีแค่นี้ก็เป็นการทำบุญแล้วนะครับและสุดท้ายนะครับก่อนจะจากกันไป อาจารย์อยากให้ทุกท่านเริ่มทำบุญนะตั้งแต่บัดนี้เลยนะครับช่วยคอมเมนต์สาธุด้วยนะครับแล้วก็ช่วยแชร์คลิปนี้ออกไปถ้าท่านรู้สึกว่ามันมีประโยชน์กับผู้คนที่กำลังเดือดร้อนทางจิตใจต้องการทางออกนะครับให้เขาได้มีโอกาสาร,รับชมรับฟังคลิปนี้นะครับเพื่อเขาเหล่านั้นจะได้นำไปปฏิบัติแล้วทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้นดีขึ้นนะครับบุญก็จะ ส่งผลถึงตัวท่านด้วยนะครับยังไงอาจารย์ก็ต้องขอขอบคุณและขออวยพรชัยให้ทุกๆท่านนะครับปลอดภัยจากโรคร้ายในช่วงนี้นะครับขอให้มีสุขภาพแข็งแรงทั้งตัวท่านทั้งครอบครัวท่านและทุกๆคนที่อยู่รอบกายท่านนะครับขอให้มีความสุขนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ